บัดนี้วันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่58ที่ข้าพเจ้าในวีรวิทย์เมธิพิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพย,ยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคชนตุเทวตาสัตถมังมุนีราชสะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัเถจคาเมตาลุวะนัหะเนเคหะวัตุมีเคเตภูมาจยันตุเทวาชลธละวิสเมยักขะคันทับพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวรนักาโลอยัมพัันตาธรรมสวรนักาโลอยัมพัันตา ธรรมัสสวะณะกาโรอยัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระตนะตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชายามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชายามะอิมินาสกาเรนะสังคังอภิปูชายามะบทที่สามบทกราพ,พระตนะตรัยอารหังสัมมาสมุทโธรรพระกวาพุทธังพระควนตังอภิวาเทมิสวากขาตพระกวตาธโมธรรมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมมมมมมบทที่4บทสวดนามการสิทิคาถานนโมตสสะภะคะวะโตาระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะภะคะวะโตาระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตรสารนคมนปาฐพุทธังสารนังคฉามิธรรมังสารนังคฉามิสังขังสารนังคฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคฉามิทุติยมปีสังขังสารนังคฉามิตาติยมปีพุทธังสารนังคฉามิตาติยมปีธรรมังสารนังคฉามิตาติยมปีสังขังสารนังคฉามิบทที่6บทสวดสัจจการิยคาถานติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจเจ สัจว mm ัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสารนังอัญงสังโคมเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจพุทธานุสติอิติปิโสภขวาอรลังสมาสมุทโววิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโภปขวาติ บทที่8ธัมมานุสติสวากขาโตภะคะวตาโธโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจ,จตังเวทิตโพวินยูหิติบทที่เก้าสังคานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุคลาเอสะภะคะวโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักิเนโยอัญชลีกรณนิโยอนุตตลังปุญญัเขตังโลกัสาติบทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวภูตาสุมาณาะวันตุอัโทปิสกัจจะสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมตทะสัพเพเมตังการโรถะมนุสิยาปชายะทิวา,ารัตโตจารันติเยผลินตัสมาหิเนรคตาอปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอัตถิตถาคเตนะอีธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขะยังวิราคังอามตังปณีตังยะทัชคาสักยามุนีสมาหิโตนณเตนะธรรมเณนะสมาติกินจิอีธรรมปิธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยํพุทธเศถโหปริวันณีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญะมาหู สมาธินาเตนสะสโมนะวิชติอิทัมปิทมเมรตัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภะราณิอิทัมปิสังเคราตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยสุป,ปยุตานมานณสาธันเฮนะนิกามิโนโคตมะสาสนามหิเตปฏิปตาอามาตังวิไคหะ รัทามุธานิพุติมพุชมานาอิธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยะถินทักิโรปทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิอสัมปกรรมปิโยตถูปะมังสัพุริสังวธามิโยอริยสัจจานิอเวจจะสติอิธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติพุสะปัมมัตตา นาเตพะวังอาธรมมมาทิยันติอิธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุสหาวัสทัสนะสัมปทายะตายสุธรรมาชัหิตาพวันติสักยัติถิวิจิกิจิตันจะศีลพะตังวาปิยทิทิยทัตติกิจิจตุหะปาเยหิจวิปมุตโตฉะจาพิฐานานิอภพโกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกรติปาปกังกายเวณวาจายุทธเจตาสาวาอาภพ,พโสรโตัสสะปฏิชาทายะอาภพพตาติถะปัสสะอุตตาอีธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวนปะปกุมเพยถาปุสิตักเคคิมหานมาเสปธรรมสมิงคิมเหตตะถูปะมังธรรมวรังอเทสยินิพานะามิงปรมังหิตายะ อิธรรมปีพุทเถระตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุวโรวลันยุวรโทวลาหโลอนุตโรธรรมะวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวัสมิงเตขี่นาพีชาอวิรุนหิชนทานิพันติทีลายถายัมปะิีโปอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุ ยานีทาคูตานิสมาคตานิภูมาิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวะติโหตุยานีทาคูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตังธัมมังนมัสสามะสุวะติโหตุยานีทาคูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตังสังฆังนมัสสามะสุวะติโโหตุ บทที่11อาตาาติยะผลิตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินสัสตุมาเตพัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานศีริสนิจังวุฒพาปจายโนจตารโธรรมาวัฒนติอายุวนโนสุขังภะลังบทที่12อธิตักปริยายาสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมายังพักวาคขายายังวิหรติขยาศีเส สัตทิงพิกุสหเสนะตตะโขพควาพิกุอมันเตสิสัพพังพิกเวอธิตังกินจะพิกเวสัพพังอธิตังรูปจักขุงพิกเวอธิตังรูปาอธิตาจักขวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสติโตยามปิทางจักขุสัมผัสสัพตยาวปัจตตเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกณนะอธิตังอธิตังลาคักขีนาโทสักขีนาโมหกขีนาอธิตังชาติยาชรามระเนนัสโศเกหิปริเทเวหิ ทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิโสตังอธิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทางโสตสัมภสปัจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมติอธิตังเกณะอธิตังอธิตังลาคักขีนาโทสักขินาโมหักขนาอธิตังชาติยาชาลามระเนนะโสเกณหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ อทิตตันติวัฏามิคานังอธทิตังคันธาอทิตตาคานวิญญาณังอธทิตังคานะสัมัสโสที่โตยมปิทางคานะสัมผัสปฏตยาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอทิตังอธทิตังลาคักขีนาโทสักขินาโมหักขินาอธทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเกหิจมนัเสหิอุปายาเสหิอธทิตตันติวัฏามิ ชีวะหาอธิตารสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัมผัสโสทิโตยมปิทางชีวะหาสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมติอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักขีนาโทสักขีนาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชลามระเนนะโศเกหิปริเทเวหิตุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัทามิกายโยทิโตโปุถภาทิตากายะวิญญาณังอธิตังกายะสัมผัสโสทิโต ยำปิทางกายยสัมผัสปัจจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา,ท,งวาทุกขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกณะอธิตังอธิตังลาคคขีนาโทสักคีนามโมขีนาทิตังชาติยาชะรามราเนนัโสโศเกหิปริเทเวหิตุเขหิตโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัทามิมะโนอธิโตธรรมอทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสทิโตยำปิทางมโนสัมผัสปัจจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสะขินาโมหกขนาอธิตังชาติยาชาลามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังทิคเวสุตวาอริยสาวโกจักสุจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยามปีทางจักขูสัมผัสสัพจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพินทติโสตัสมิงปิดนิพินทติสัตเทสุปิดนิพินทติโสตะวิญญาเนปิดนิพินทติโสตะสัมผัสเสปิดนิพินทติยามปีทางโสตสัมผัสสัพจยาปัจจติเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพินทติคานัสมิงปิดนิพินทติคันเทสุปิดนิพินทติ คานะวิญญาณนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางคานะสัมผัสสัปจยาอุปัชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสเมิงปินิพินทติชีวหายปินิพินทติราเสสุปินิพินทติชีวหาวิญญาณนปินิพินทตินิพินทางชีวหาสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางชีวหาสัมผัสสัปจยาปัจชติ เวทยยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปิกนิพินทติกายะสมิงปิกนิพินทติโปดทัพเพสุปิกนิพินทติกายะวิญญาณนปิกนิพินทติกายะสัมผัสเสปิกนิพินทติยามปิทางกายะสัมผัสปัจจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปิกนิพินทติมณสสมิงปินิพินทติทมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติ ยำปิทางมโนสัมผัสสัพจยาวประชติเวทยียตังสุขังวาทุกขังวาทุกข,ขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพินสตินิพินท,นนทางวิรัชติวิลาคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตะมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรัมมะจริยังกะตังกรณียังนาปรังอิทธา,ตายาติปชานาติติอิทธมมวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวโตภาสิตังอภิน,นันทุงอิมัสมิงจาปปะนะเวย,ยากะระนสมิงพัญญามาเน ตัสสะพิกูสหัสะสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจสูติบทที่13อนัตตลัคขะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพัวาาภารณสิยังวิหรารติอิสิป,ปตเนมิฆาทาเยตตะโคขวควาปจจวคีเยพิกขูอมันเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปัญจะหิทางพิกเวอัตตาอภาวิสักนยยทางรูปังอาภาทายะสังวเตยะ ลพเพธาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะกโ่พิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายสังวัตติน่าจะรัติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิกเวอัตาภวิสักนยธทางเวทนาอาพาทายสังวัตยะละเพธาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจักโ่พิกเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทาย สังวัตตินัจจลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจหจิถังพิขเวอัตตาอภวิสสนิยิทังสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะลับเพทะจัจสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยัสมาจัโคพิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินัจจลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิกเวอัตตาอภวิสังสุทในยิทางสังขาราอาภาทายสังวเตยุงรับเพถาจะสังขารเลสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุติยัสมาจะโขพิกเวสังขาราอนัตตาสัตตสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันติน ja ัจลพติส un ังขาเลสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจหิทางพิกเว อัตตาอภิวิสสะในยิธังวิญญาณังอาภาธายะสังวัตติยะลัเพถาจากวิญญาณเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยะสมาจากโภพิขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาธายะสังวัตตินาจะรัพติวิญญาณเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมันจะถาพิขเวรูปังนิจังวะนิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังถุกขังวาตังสุขังวาติถุกขังพันเต ยปนานิจังถ ja ูกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญจาะพิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณาธรรมังกัลลังนุตังสมนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญจาถพิกเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยปนานิจังทุขังวตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญจาถาพิกเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยปนานิจังทุขังวตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสสนิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญจะถาพิขเวบิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณามัธมังกัลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตสมาติหาพิขเวยังกิจิรูปังอติตานะคตัปุจุปันนังอจตังวา พระหิทธาวาโอฬิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสสนิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถังยากาติเวทนาอติตานะคตาปจุปันนาชตาวาพระหิทธาวาโอฬิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหมามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมัมมัปปัญญายะทัตถังยากาจิสัญญาอตีตานะคตาปจุปันาชตาวาภิหิททาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตงังยถาภูตังสมัมมัปปัญญายะทัตพังเยเกจิสังขาลาอตีตานะคตาปจุปันาชตาวาภิหิททาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายัตเยตุเลสันติเกวาสัพเพสังขารเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโซอัตตาติเอวเมตังยัถาภูตังสัมมปัญญายทัตถพังยังกินจิวิญญาณังอตีตาณคตาปจุปันังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทตุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมโซอัตตาติเอวเมตัง ยถาภูตังสามารถปัญญายะทัตพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตะวาอริยสาวกโกรูปสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเลสุตตินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังปรมัจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตายาติปชานาติติ อิทมาโวจะพระควาอัตมนาปจัจจววิคียาภิกขุพระควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปะปนะเวยากรณสมิงพัญยะมาเนปจัจจววิคียานางังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ